โอ้ยหายไม่เจอที่เพื่อนตาย
เอ้าริมน้ำนี่ทะโล้จังวะ
เอาตายโอ้โหเอาบนอู่มี
ตาย
ก็อะไรพี่แจ็ค
เอ้า
แปดสองเกม
ยากมากอ่ะตอนนี้
โอ้โหพี่เกือบมันส่งชุดเต็มมาใหม่ละ
เออเรา
ไปเชไปหา เห็นพี่เห็นว่าป้าเชงอ่ะพี่เลย
แจ็คลงมายัง
แต่พี่
ลงมาโดนดักโดนดักโดนดักเกิดโดนดักเกิด
เออเดี๋ยวเกิด
กูเกิดเยอะเลยกูส่งไปเกิด
โอ้ยอยู่น้ำไม่สองช่วยด้วย
แตกพี่ป้าเชงแตก
สามสี่ตัว
คู่ตัวหนึ่งคุ้มคู่
ด้วยด้วย
แจ็คผมเข้าเลี้ยงไม่ได้
ตอนหนึ่งวิ่งอยู่ตรงหินโต
แจ็คอยู่ไหน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
สวย
ป้าเชงใครป้าเชงเพื่อนเรา
สวยสวย
เออใครไม่เนี่ยริมน้ำ
ตายหมด
เพื่อนเรา
ริมน้ำตายหมด
ผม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 เอง
ตาย
สวยพี่แจ็ค
พุ่มตายปะ
ตาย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 
โอ้
พี่แจ็คได้ไฮไลท์อ่ะ
โอ้ยชิต
โถพี่แจ็คเต็มเลยเมื่อกี้ต้องยืมนี่ตัวชิวเต็มเลย